ทำอะไรอยู่นะ ด่านะ
ระวังนะคุณแม่
ด่านะด่านะ
ดำดงลงไปแล้วเก็บกระเป๋าตังค์ให้ดีนะคะ
มึงกลัวอะไร ขโมยอยู่นี่
พูดยังไงของมึงขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ ไม่มีใครเขาทำอะไรมึงหรอก
เขาเขาขำอะไรไหม
ก็รูปร่างมึงอย่างนั้นมันก็น่าขำหรอก
เออคนขอ
อ๋อเจ้าภาพไง
ขอบคุณค่ะต้องภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพให้
เขาบอกว่าน่ากลัวมึงมากว่ะ หนึ่งสองสามแม่ยิ้ม
เฮ้ย มึงกับพี่เขาต้องยิ้มแม่เป็นคนถ่าย
โอเค
นู่นนู่นทางนู้นอีกนู่นนู่นนู่นทางนู้น
เฮ้ยเลิกตีสี่นะ
เฮ้ย เกบ้าอะไรจะเริ่มตีสี่ล่ะอ่ะรับรางวัลให้เสร็จก่อนทางนู้นเขาให้รางวัลขอขอบคุณอย่างสูงนะคะที่มีรางวัลน้ำใจนะคะถ่ายรูปกันไว้ค่ะเวลางานมึงจะได้เอารูปนี้ไปไว้หน้าศพมึงได้ดง
เฮ้ย กูไปพร้อมตะปอกเลยเอา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อกูล่ะ นู่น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 
เอ้ย
ทางนี้นี่
ระแวง ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยเฮ้ยเล่นนี่จะสิบคืนไหมเองอะ
จะได้สิบคืนติดเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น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 ตรงนู้นนู่น
มาเว้ยเฮ้ยถุง
ถุงถุงถุงนี่อีดงเชื่อกูที่หลังมึงทำนี่เลย คิว อาร์ code ห้อยคอ
นี่กูไม่ถุงละ อันนี้ไม่ใช่เผาป่าเด้อ
เขาให้รางวัลไงเขาชอบมึงไง
ขอบคุณค่ะ
ลงไปมึงเงียบๆมึง
เนี่ยลิเกเห็นละ
เขาหลับอยู่จะไปปลุกเขาทำไมอ่ะทางนู้นเราขอบคุณอย่างสูงนะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดำดงนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อะไรวะกูแป๊บเดียวตอนแรกเป็นลิเกอยู่ตอนนี้กูเป็นคนดูซะแล้วเฮ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาไว้ฉากหน้าเด้อนะ
โน่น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 นี่นี่
เอา แม่เว้ย
เออ พิพาทคณะไหนนะฮะ
สวัสดีครับโยมโอเค
เต้นไหนเออ นี่
เอ้ย พวกนี้เฮ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โน่นโน่นโน่นดงดงนู่นอีกนู่น นู่นนู่นทางซ้ายมือนู่น
ไม่จบหรอกนี่
ไปเดินไปเออรับ
สภาพบอกคืนนี้เรื่องนี้ไม่จบแน่
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงขั้นเวลาหน่อยนู่น
เอาเขาบอกอย่าอย่าอย่าลอง
แสดงว่าดูมึงบ่อยเขากลัวมึงร้องเพลง
ขอบคุณค่ะ
นู่นนู่นนู่นดงอีกนู่นตรงนู้นอีกนู่น นู่นนู่นเขายกมือนู่นในบ้านขาวๆอ่ะ
ไหน
ในบ้านขาวๆซ้ายมือน่ะเขายกมือเรียกมึงอยู่น่ะ
หาเอาเว้ย
อันนั้นมึงเห็นไหมน่ะเขาควักมือเรียกมึงน่ะโยม
หาย
หลังไหนก็ได้มึงจองไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนที่ยังนี่นะคะทุกคนทุกคนนะคะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
พ่อขอไปเถอะ
อีดงมึงสนิทกับเขาไง
พ่อไง
มึงคุยตบไหล่เป็นเพื่อนเลยอีนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เอาแหละ
โน่นโน่นทางนี้อีก
ขอบคุณค่ะ
อีดง ในถุงเนี้ย มาขึ้นมาขึ้นมา มึงมองอะไรอีกอะ
หนูหนูหนูเขาเรียก
อ๋อทางนู้นทางนู้นเอาไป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 
ได้ยิน
ให้ทั่วทุกสารทิศ
ขอบคุณค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ โอ๊ย ตีพ่อมึงนี่
เฮ้ยมึงด่าใครดงมึงรู้ป่ะนะใครเนี่ย มึงผัวน้ำเพชรไอ้บิ๊กตีนะน่ะ
ขอบคุณค่ะถ้ามีอะไรพี่นะคะพี่เอาเลยนะคะ อวยพรเขา
อ๋ออวยพรเขา
จ้าขอบคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ตัวพิเศษที่คุณ
รู้จักเขาเหรอ
แม่ไงใช่ไหมจ๊ะ
ชื่ออะไร
แม่นึก
นึกอะไร
นึกไม่ออกแม่ชื่ออะไร เอาละคุณ โอ้ย ขอบคุณนะคะเท่านี้นะคะทุกคนเท่านี้ เออ
เออคุณผู้หญิงครับ ผมเห็นคุณลงไปข้างล่างแล้วผมรู้สึกว่าอยากจะรู้จักคุณจังเลยครับ
ไม่ กูแอกนะกูแอกนะนี่กูแอกนะมึง กูเล่นตัวเลยแหละที่นี่เอา
อย่ามาเล่นตัวผมเลย
โดนัทยังมี มีใจ เอาไปไทยแล้วมาเธอเธอนะ ไม่มาทาลาทาลาเธอ มีใครแล้วจะเธอไปนะ ก็ได้ทาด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 าอ้ามีใครแล้วจะเธอไปนะ ก็ได้ทาดาดาดา มีใครแล้วจะเธอไปนะ มีทาดาดาดาเฮ้ เธอตาเธอ คนของเธอเป็นฉันอ้าวได้ไหม
แหมร้องไงให้เป็นโปรตุเกส
ไอ้ เธอ ไม่รู้จักเธออ้าวเลิกอ้าวอะไร ตอนนี้ต้องให้เป็นแฟนละทอบายหรอก ตอนนี้ต้องขอ สแตนบายหรอก
ไม่เอา
ตอนนี้ต้องขอเป็นแฟนสแตนบายหรอกตอนนี้ต้องขอเป็นแฟนสแตนบายหรอก
หล่อ หล่อ
พี่เกเลิกแล้วเหรอ